สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเยี่ยม อ่า ลูกช้างเกิดใหม่นะคะ ออกช่วงเวลาประมาณตีสามเศษๆนะคะ นี่นะคะ น้องเพิ่งมีอายุได้ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้พ่อควานนะ อ่า ก็พาคุณแม่นะคะ แล้วก็ อ่า ตัวเล็กนะคะ เข้าร่มนะคะ เพราะว่า อ่า ที่ตรงนี้ค่อนข้างจะร้อนนะคะ ไม่มี อ่า ที่บังแดดให้น้องนะคะ ก็เลยต้องย้ายน้องไปหาร่มนะคะ เพราะว่าช่วงกลางวันอากาศค่อนข้างจะร้อนมากๆนะคะ อ่า นี่นะคะ พาน้องตัวเล็กนะคะ อ่า แข็งแรงมากๆเลยนะคะ เดินเตาะแตะเตาะแตะตามแม่ไปแล้วนะคะ อ่า มาเอาใจช่วยน้องนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ โอ้ ดูนะคะ เตาะแตะเตาะแตะตามแม่ไปแล้วนะคะ เจ้าตัวเล็กนะคะ อายุได้ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ อืม น้องมีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ พังแม่ซากุระนะคะ อ่า ตกลูกออกมาเป็นเพศผู้นะคะ เป็นเพศผู้นะคะ อืม เชือกนี้เป็นเชือกที่สองของพังแม่ซากุระนะคะ อ่า เป็นเชือกที่สองของแม่ซา ซากุระนะคะ เป็นเพศผู้นะคะ เป็นลูกชายนะคะ คุณแม่ซากุระได้ลูกชายนะคะ <laughs> อืม คุณแม่บอกเงินก็เคย อ่า ทำงานอยู่ อ่า ที่เดียวกันนะคะ แต่ก่อนเราอยู่ภาคใต้ด้วยกันนะคะ แล้วก็ อ่า คุณแม่บอกเงินก็ย้ายมาอยู่ที่พัทยาก็เลยต่างคนต่างแยกย้ายกัน อ่า ที่ทำงานกันนะคะ แล้วก็มาเจอกันอีกทีก็ตอนเนี้ยค่ะ โควิดนะคะ ต่างคนก็ต่าง อ่า พากันกลับบ้านนะคะ เออ ได้ ได้มาเจอหน้ากันอีกครั้งนะคะ นี่นะคะ เด็กชายน้อยๆนะคะ น้องยังไม่มีชื่อนะคะ เพิ่งออกได้ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ
เดี๋ยวทานนี่นี่ โบ๊ะโบ๊ะเดี๋ยวโบ๊ะเลย
อ่า
เดี๋ยวทานสวยสวยที่ต่อสู้
พาเข้าร่มแล้วนะคะ ตอนนี้น้องยังไม่มีบ้านอยู่นะคะ
กล้วยกล้วยบุญเลยนี่
ลุมเลยลุมเลย
เจียงกล้วยบุญ
น่ารักมากๆเลยนะคะ
โลกล้วยตัวห้าบักเดา โอ้แน่กล้วยกล้วยบุญ
มันดมitu เอไปลุงมุนเลยเหรอ
น้องกำลังหัดจะจะกินนมแม่นะคะ
บัวงัดจังหวะตรงไหน
ไอ้ไอ้งอนเอ้ยเอ้ยบิ๊กไอ้มอมไอ้มอมไม่ไอ้บืนแล้วบ่
บืนแล้ว
อ่า น้องได้ทานนมแม่บ้างแล้วนะคะ น้องได้ทานนมแม่บ้างแล้วนะคะ
เอ๊ะ
เออ แต่กูจะได้ขึ้น
ระวังอ่ะเบียดเพิ่มกระล่อง
โอ้น้ำนม น้ำนมแม่เยอะมากๆเลยนะคะ
อะไรนี่
อ่าขอให้
เดี๋ยวไว้แต่ง
ลูกชายแข็งแรงนะคะ คุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอแต่
นะคะลูกชายตัวเล็กนะคะ ขอให้แข็งแรงสมบูรณ์เลี้ยงง่ายๆโตไวๆนะคะ
นี่
อ่ะ
เอา
กำลังอ่ะ
ตัดกระจานะ
ควานหานมนะคะ เจ้าตัวน้อยของเรานะคะ
ครับเป็นต้น
อืม แม่พังซากุระนะคะเป็นลูกชายอ่าลูกที่สองของแม่ซากุระนะคะ
เรียกจิกจิกบ้าน กูไม่ไปจะต้น นักล่อ
น่ารักมากๆเลย
ตาโค ตั้งเลยปิดเลย
เด็กชายตัวน้อยๆนะคะ น่าเอ็นดูนะคะ น่าเอ็นดูมากๆเลย ตาแป๋วแวว
เอ๊ะส้มดูว่าจ้ามันนี่
ตาแป๋วแววนะคะอาศัยร่ม
เนี่ยไม่คุยกับกูไปเล่น
ไม้อยู่นะคะ ตอนนี้
ไอ้เบิร์ด
อ่า
เตียงกระดาษดอกเนี่ยเจ็บเตียง
ว่านะก็กลัวบืน ไอ้นั่นนะก็ไอ้นั่นนะก็ต้องกลัวบิ๊กกูไม่ได้ปล้ม
เนี่ยมันตัว เนี่ยว่าเรื่องบางทีมันเจียเต้า
ยาจูยาจูเนาะเนาะไปเนาะ
อาศัยร่มเงาจาก
เจียเต้าบนเนี่ย
ต้นไม้ใหญ่นะคะ
เนี่ย ไอ้
ทั้งแม่และลูกนะคะ
ไอ้ตรงตรงเต่าไอ้ตรงอ่อยมัน
นี่ เด็กชายตัวน้อยๆ น่ารักขนาดเลยเจ้า
สามหนึ่งศูนย์
ดิสาน
ควานเสือเออ
ให้จูกี่จูลูกลอย
อ่าควานเสือก็มาด้วยนะคะ
ไปเลยเปล่า
อยู่มุมโน้นนะคะ
จูเดินเอา ไล่แล้ว
คุณพ่อบูบานนะคะ ก็มาด้วยนะคะ ทางนี้ก็ควานเขียวนะคะ มาเจอกันนะคะ นี่ ดูนะคะ
เอาดิ
เด็กชายตัวน้อยๆ
ให้ไป เอสัตกันเนี่ยเลยบอกว่าอะไรล่ะ
ในเฮ้ยคุยคนนึงอร่อย
ตัวตัวล็อกซอกแกสิบเปอร์เซ็นต์ จ้าจ้า จ้า
นี่นะคะ
จ้าจะกำลังไง
เออปล่อยนี่จีละ
น่าเอ็นดูขนาดเ
คุมมานะ
เกี่ยหุ้นด้วย
ลย นี่นะคะเด็กชายตัวน้อยๆ
ไอ้เลยไอ้บัดเอเต้น ยิบเนี่ยล่ะสิ
กันมา กันมาใกล้ให้กับพ่อ
มาแล้ว
ดูนะคะ
แล้ว
ตาแป๋วแววเลยนะ
ยับไปสู้มันจะไม่ไงตัว
ตาแป๋วแววนะคะ
อ้าวเก่งก่อนในดอกนั่น
อ่ะ อ่ะ ดูนะคะ
เอออันนี้เก่งก็คือตัวฮะเก่งมาก่อนโอ้เอ้เก่งเก่งฮะโอ้
<laughs> น่ารักขนาดนะคะ
เอ๊ะได้ไหม
ไอ้กูก่อนไอ้กูก่อนไอ้
คุณแม่ห่วง
ก่อนไหน
กูก่อนไอ้กูกระโดดพุ่งไง
ลูกชายนะคะ อ่า คุณแม่ไม่ให้ลูกออก
แม่นบ่
ออก ออกจากอ้อมอกนะคะ อ่า
เออไอ้
นางไม่อยากให้ลูกออกจากอ้อมอกเลยนะคะ
ไอ้กูก่อนไอ้อ่อนก่อนไอ้กูกระโดด จังเกียงโด
อุ้ย
ครับจัดได้ก็จัดครับพี่ครับขอบคุณครับ
ตัวน้อยจะไปไหนคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยระวังโดนน้องนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับถ้าโทรบอกเจ้าของร้านจะว่าไงบ้าง
อุ้ย คุณแม่ห่วงลูกมากๆเลยนะคะ
ก่อนเดี๋ยวลอง
พี่
ห่วงลูกมากๆเลย
จัดจัด ร้านยา
งาบี้เคียร์ระวังขี้เคียร์เราหนึ่งอ่ะ
นะครับ
แปะทะ
ตามตามเงียบๆเนาะ จริง ตามไปเตือเตือ
เริ่มหิว เสียยามันก็อาคี ยามัน
เออ
ป้อนเนาะ เวลาที่มันเบี้ยสุดหลัง
น่ารักมากๆเลยนะคะน่าเอ็นดูนะคะ เด็กชายตัวน้อย บุญชมือละบ่หนึ่งอ่อนชมือมา น้องยังไม่มีชื่อนะคะ คุณแม่ชื่อพังซากุระนะคะ ลูกชายยังไม่มีชื่อนะคะ
บะปนสีกับเสา บะปนสีกับเสาเนาะ
เราเริ่มที่สี รักเริ่มที่สีเลยไปใช้ลุงด้วย เรื่องเป๊ะนะครับเปลี่ยนข้อเนาะ
โอ้สุดยอดเลยเนาะ
อุ้ย
เนี่ยไปอาจารย์นี่
เตาะแตะเตาะแตะนะคะเด็กชาย
แล้วก็ล็อกข้างเลยบ่บิ๊ก
เด็กชายเพิ่งหัดเดินนะคะ ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ทั้งคุณแม่และคุณลูกนะคะ
บิ๊กแม่ไอ้ล็อกข้างเลยบิ๊กบิ๊กแล้วอู้นึง
อ่า บอยสมอยู่ยอนนั้นไม่ไอ้ละงา บอยน่ะสมกูข้างหน้าหนึ่ง
จ้า
อันนายหน่อย
นับเลยไปคำเที่ยง
ควานบิ๊กบอกว่าอันนายหน่อยนะคะ
นับไงเฮ้ยเลยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยควานหานมแล้ว ควานหานมเจอไหมลูกอ่ะ
เออเออเออบึนเออเออละ
อ่ะ อ่ะอ่ะเจอแล้วอ่ะเจอแล้ว
ไอ้โยนแน่นอนนะไอ้บึนมุมมือปลาปลาอะไรลัดแต่บน
อ่ะ สู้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 อ้าว
ไอ้เว้น จะช่วยไอ้เลือยิงกันแล้วก็ไม่ไอ้กี่จั่วหรอกไอ้
อ้าวอ้าวอ้าวผิดทางแล้วลูก <laughs> ผิดทางไปเรื่อยๆอ่ะข้างหน้าอีกเดินหน้าอีกนิด
ไอ้บอยเองไงปอดบอย มันนมบึนมีดวงบาโดยยิง
อีกนิดอ่ะเอาใจช่วยนะคะ เอาใจช่วยน้องน้อยนะคะ อุ้ยอุ้ยมีท่า
เออกี่ครับ
อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะน้องได้ท่า
รอนี่ก็ไม่ชอบความกันแล้ว
อ้าว
ต้องปล่อยบีบี อันมุมบึ้งก็ชอบความ
เอาเอาเอา เอาเอา
ไม่นะไม่เนาะ
เอา
ใบสอบไม่ตัดเตะตีเต็ม
อุ้ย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 
ห้า สิ
เอานิดนิดนึงอ่ะอ่ะเอาใจช่วยน้องนะคะเอาใจช่วยน้อง
สิบ ห้าสิบ เออ
โอ
เกิดมาปน้เลือดออกเลย
ย ไหนไหนมีท่ายกขาด้วยมีท่ายกขาด้วยนะคะนายน้อย
อย่างครับอย่างเราแค่นิ่งมัน
ได้แล้วลูกเอาเออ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 เอา โอ้ย
นางใหญ่ใจ
โอ้ย
มาจอย
เอาใจช่วยนะคะเอาใจช่วยน้องน้อยนะคะ
ก่อนไหนเต็น แต่แต่ ไปหนึ่งก็
เด็กชายตัวเล็กๆอยากกินนมแม่แล้วนะคะ
เอาเลยก็
เอาไม้นใจตุนมา
แต่ว่าเพื่อนไทยเงียน
ไปไปตรง
ไอ้ตรง
นะ
เหม็นเบอร์เยอะ
ไปไล่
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 ไปไล่ไปไล่
ยาเนี่ย จะจะแต่ง
เอ้ย
จะเราต้องไล่
ผิดทางลูกไม่ใช่ทางนี้
ไปไล่
ไปไล่
ผิดทางแล้วลูกผิดทางผิดทางหันหลังกลับลูกหันหลังกลับนมแม่อยู่ทางโน้นลูก
บ้านไทย ไปบ้านกันละลาว
นมแม่อยู่ทางโน้นลูก
ละลาว กับ
ไปไล่
ไผ่ไผ่ตรงไอ้จะสลาพื้นเออไผ่ตรงมันจะใบใหญ่
ไปไล่เฮ้ย นี่ไปไล่เฮ้ย
ไปไล่
เออ
ไปไล่ภาษาไทยคือไปไล่
ดิ้นบอลกับบอล
<laughs> ลองส่องไหลเอาเอาเขาเรียกลองส่องไหล
ภา ษากุยเขาบอกว่าลองซ่องไหลครับ
เสียอินครับพี่
แต่ภาษาไทยไม่รู้ไผ่ไหลเหรอวะ
ฟัน
<laughs>
เหมือนกันนะครับผม
เอ้ไม่
ได้ไหมได้ไหมเอาใจช่วยน้องนะคะมาเอาใจช่วยน้องกันนะคะ
ไปกินหนูได้ เอาไปทำส้มได้ หล่อนะ
อ่า น้องจะกินนมแม่นะคะ
เอาไปทำดองไว้
น่าจะสี่หนครึ่งครับ
ออกงานบวชงานนี้
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับขอบคุณนะครับ
ดองใส่ปิดนะ
สี่หนครึ่งครับ ที่ ตอนนั้น
ดึง
จัดให้น้องเมย์ที่
ไอ้เกือบเตอะแล้ว ไอ้บักไหล
เออขี่เดต่อหรอโอ้น้ำนมน้ำนมแม่มีนะคะ
ร้อยเมตรพันสี่ครับปอกเขาอันนี้ครับ
โอ้ใหญ่กว่าคออาจอยอีก
เขาก็น่าจะทราบอยู่ครับ ร้อยเมตรพันสี่จะเป็นขอพันสี่ครับ
น้ำนมเยอะมากเลยนะคะน้ำนมแม่พังซากุระ
เดี๋ยวที่เป็นความไม่รถเด้อ
แม่เหรอวะ ตีเพื่อนเรา
งาเกาะดอกงา
พี่น้องเนี่ย แบบนี้
ขอบคุณมากครับพี่อินนะครับขอบคุณมากๆ
แนวเดิม
คือว่า
พี่อินนะครับที่จะจัด
ไอ้สากละกระตุกวัว
สายยาง
วัว
เป็นกัน
ให้กับ
ดอกจีเลย
คุณหมอ
น้ำเป็ดเนี่ยก็ได้กันเป็ดในบนเนี่ยคือไปลองส่งกันเจียงจานไหม
พังซากุระครับกับน้อง
อนามัยเป็นหมอ
เต้
เกิดแล้ว
แล้ว
ที่ก็มี
กี่เนี่ย
แน่เป็ดดูเลย
ที่
เนาะ <laughs>
โอ้
พอเขาเราบอก ฮะ ก็บ้านใกล้ๆกัน แลนเลยเรื่องคุกยืนงง เสียแต่พื้นที่นะครับก็มุสุมหมอน้ำมันกฎหมาย
โคเน่สดทุกบ่ตุ
ก็มาเดี๋ยวเขาก็บอก
ครับน้องคลอดแล้วนะครับ
ไทยอะไร
เป็นตัวผู้นะ
ยิน
ไทย
เป็นตัวผู้นะ
อ่า
เอฟ ซี
ไทยน้ำ
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวแม่พังซากุระนะคะ
แห้งที่มึงที่ตาบอก ที่นี่
อ่าน้องเป็นเด็กชายนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะหน้าตาน่าเอ็นดู
อ๋อ เขาเหี่ยว เออ
นะคะ อาศัยร่มเงาจากต้นไผ่นะคะ แล้วก็ต้นตะแบงนะคะนี่ ได้ร่มเงาจากกอไผ่นะคะ แล้วก็ต้นตะแบงนี่นะคะ สูงๆเลยนะคะนี่เป็นร่มเงาให้แม่พังซากุระกับลูกชายน้อยนะคะ มาชมความน่ารักของลูกช้างเกิดใหม่กันนะคะ วันนี้โอ้ตาแป๋วแหววนะคะ ดูนะคะ ตาน้องยังแดงๆอยู่เลยนะคะ
เธอมูลค่าเธอ
อ่า น่ารักขนาดเลยเจ้า
ยก
น่ารักขนาดเลยนะคะ
ยก
ดูนะคะ โอ้ย
ยก
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยระวังเข็นก่อนหน่อยเด้ออ่ะหลวงส่องอิงอุ้ย มิงหนึ่งที
ยังยังได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับยังได้อยู่ครับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ดูนะคะ หัดเดินเตาะแตะเตาะแตะอยู่ใต้ท้องแม่นะคะ เด็กชายตัวน้อยๆนะคะ ตาแป๊วแววนะคะ อ่า
ที่ร้านได้บ้าง เราส่ง
น้ำนมแม่ก็เยอะมากๆเลยนะคะ น้ำนมพังซากุระนะคะ คุณแม่พังซากุระ คุณแม่ก็จะมีอาการหิวๆหน่อยนะคะ เพิ่งคลอดลูกใหม่เนาะ เข้าใจเลย เพราะว่าตอนที่เราคลอดน้องใหม่ๆ เออ เอ่อ จะหิวเลยนะคะ มองอะไรเห็นอะไรก็อยากกินอยากเข้าปากตลอดนะคะ อ่า เข้าใจหัวอกคนคนเป็นแม่เนาะ
เอาแบบใหม่ก็เลย สั่งแล้วใช่ไหมครับ ร้านที่ นั้นใช่ไหมครับเดี๋ยวจะไปเดี๋ยว
อุ๊ย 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 ควานหานมอยู่นะคะ อ่า ยังไม่เจอนะคะ
สายยาง
ยังไม่เจอเต้านะคะ น้องยังไม่เจอเต้านะคะ
ว่าจ้า
อืม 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 อืม
ครับผม
อืม ความน่ารักนะคะ ของเด็กน้อยนะคะ
จบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวมาขออนุญาต
อืม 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 ควานหานมอีกแล้วนะคะ ดูอ้าปากหานมแล้ว เจอไหม เจอไหม เจอไหมครับ เจอหรือเปล่า เจอหรือเปล่า
เออ
เจอไหมครับ
เตะซอก เตะซอกอะไรกูเด้อ
อ่ะ อ่ะ
โอเค
อ่ะ อ่ะอ่ะ
เธอยาวช่วยจุกแล้วเลยไม่ตักแล้วเนาะ
อ่ะ เอาใจช่วยตัวน้อยๆนะคะ
ฟางกินไข่ด้วยเหรอ
กระทะเนี่ยสู้เลย
กินกับจากกระเบือเรือลบ
เดี๋ยวจะไปเอาสายยางกับถังน้ำก่อนครับ พี่คนสวยครับจัดให้
ก็เทเดี๋ยวต่อรออ่าเอาใจช่วยน้องๆนะคะ เอาใจช่วยน้องตัวเล็กนะคะ
เลือดุหายเบิดมาหน้า
อันนี้มาเบิ่งเราไปดูแล้วเดี๋ยว
เลือดุแบบบิน
ไอ้เลือดุไอ้
บืนเลย
เลือตาเลือตา
มาสาย ก็จะ เออจังหวะเลย เด็ดเลยจังหวะเลย
ตัดหญ้าด้วยแล้วก็ไปตลาดไปซื้อกล้วย
เอา เอาที่เตะหมดเลย
ควานช้างด้วยกัน พูดออกมาสมบูรณ์ดีสมบูรณ์ดีแข็งแรงดี แม่บอกเรา
ลูกชายตัวน้อยนะคะน่ารัก
หมู
น่ารักนะคะอ่ะ
นมได้ บางส่วน
เห็นไหม
อะไรฮะ
ไอ้คือ
เรียกแกเลย ผมมา
กับคุณหมวกเขียวนะฮะ
คนที่สองเลย ถ้าจะมา
สำหรับวันนี้คุณแม่ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เดี๋ยวมาไม่ เดินไวกว่า
อ่า
ครับไปเจอตอนเขาคลอด
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะจะถึงไม่ถึง
บอก
ออกตีสามสองนาที
แล้วท่านไปอยู่ตรงนั้น
ผมตื่นตีสี่ อันเขียวเพราะว่าตื่นมาไลฟ์สดตีสี่เพราะว่า
ไปกันละเรือนึง
โอ้โห
ฮะ
ควาน
อะไรนะ
ช้างออกลูก
ไปกันแน่เลยเออ
โอ้ควานเขียวนี่สุดยอดเลย
อันแน่ชงเลยหาอินดิ
เร็วนะครับเขา เหี่ยวครับเหี่ยว
ก็ไม่ได้
ต้องรอแหละ
ทีเดียวไอ้
สำหรับวันนี้คุณแม่ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะลากันไปก่อนลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ